สวัสดีนะครับกัลยาณมิตรนะครับ เสียงธรรมจากแดนอีสานใต้นะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันสัจธรรมนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็จะมาเปลี่ยนเวลานะครับนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงเย็นนี้ก็จะ คุยสนทนาสัจธรรมกันนะครับกับคณะนะครับ <coughs> ก็เลยเปลี่ยนเวลามาพูดนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมา ตอบคำถามนะครับนะเพื่อนๆของเรานะครับ ถามมานะครับว่า ปัญญาคืออะไรนะครับนะปัญญาคืออะไรนะครับอยากจะให้ ผมนะครับ อธิบายนะครับ ในความ เรียกว่าเป็นสัจธรรมนะครับ ในด้านสัจธรรมนะครับปัญญาคืออะไรนะครับ สวัสดี นะครับท่านไม่อะไรกับอะไรนะครับผมนะ สวัสดีทุกท่านนะครับนะ คำว่าปัญญานะครับ ปัญญาคือแสงสว่างในโลกนะ นะครับ คำว่าปัญญานะครับปัญญาก็คือ เราสามารถเปลี่ยน นะ ลูกธนูนะหรือหอกดาบที่มันพุ่งเข้ามาที่จะมา ทำร้ายเราเนี่ยนะครับ ลูกธนูเห็นไหมครับ ก็เหมือนกับเหตุปัจจัยที่ไม่ดีนะครับนะเจอคนไม่ดีเจอคนด่าเจอคนอิจฉาเจอคนใส่ร้ายป้ายสีเจอคนเอารัดเอาเปรียบ อะไรอย่างนี้นะครับพอเราเจอเหตุการณ์พวกนี้นะครับเราสามารถนะ เปลี่ยนเหตุการณ์พวกนี้นะครับให้ อะไรครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะ นะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับไม่เป็นบาปเป็นกรรมต่อกันนะครับ ก็คือเรายังคงสามารถนะครับถ้าสรุปเลยก็คือเรายังคิดดีทำดีพูดดีได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เรียกปัญญานะครับ เจอคนว่าเราเราก็ยังคิดดีกับเขาเหมือนเดิมเห็นไหมครับเจอคนมองเราด้านลบเราก็มองเขาด้านบวกได้เหมือนเดิมเห็นไหม ศีลสมาธิปัญญานะครับมันมาพร้อมกันนะ ก็คือ ในชีวิตเราสามารถทำดีได้คิดดีได้ พูดดีได้มีสติตามทันนะครับ ความคิดที่ไม่ดีนี่เรามีสติตามทันนะตัดทิ้งไปเลยนะครับ เราก็จะคิดแต่สิ่งที่ดีๆทำแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ทำให้โลกนี้สวยงามน่าอยู่นะทำให้สภาพแวดล้อมของเรากลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวไปกันได้นะครับทำให้ ไม่ให้มีใครสักคนนะครับที่ก่อบาปสร้างกรรมนี่อันนี้แหละครับเขาเขาเรียกว่าปัญญานะ ใครที่สามารถทำได้นะครับใครสามารถที่ ใช้สติปัญญาแบบนี้ได้นะครับนั่นแหละครับคือปัญญานะครับ เห็นไหม ทุกเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในชีวิต จะดีจะไม่ดีเราสามารถแปรเปลี่ยนให้เป็นดีได้หมดนะจากหอกดาบให้เป็นดอกไม้ได้เห็นไหมครับจากคำด่าให้เป็นรอยยิ้มให้กันได้นะครับอันนี้แหละครับเขาเรียกผู้มีปัญญานะครับ ยุติ ยุติความไม่ชอบนะครับยุติความไม่พอใจซึ่งกันและกันได้เห็นไหม อันนี้แหละครับเขาเรียกปัญญานะครับ เนี่ยโดยสรุปนะครับนั้นเราก็ไปดูนะครับว่าในชีวิตของเราเราดำเนินชีวิตด้วยปัญญานะครับหรือว่าดำเนินชีวิตด้วยความคิดนะครับ ถ้าความคิดนี่คืออวิชชานะครับความคิดคืออวิชชานะ เพราะมันพาเราไปแต่เป็นดำเป็นขาวเป็นยึดเป็นติดเป็นถูกเป็นผิดเป็นชอบไม่ชอบอิจฉาริษยาโกรธเกลียดเนี่ยเขาเรียกความคิดทั้งนั้นครับ แต่ถ้าปัญญาคืออะไรครับ ปัญญาคือสิ่งที่มา ทำให้ทุกอย่างมันอยู่ด้วยกันได้ไปด้วยกันได้อย่างไม่ทุกข์อย่างไม่ยึดอย่างไม่หลงนะครับ เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรได้นะครับอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกปัญญาเห็นไหม ศีลสมาธิปัญญามาด้วยกันนั้นเมื่อเรามีปัญญาศีลเราจะบริสุทธิ์นะครับ เราก็จะไม่โกหกนะครับเราก็จะไม่อยากได้ของใคร เราก็จะไม่อยากจะไปประทุษร้ายใครเนี่ยเห็นไหม นะครับเพราะมันมาด้วยกัน แต่ตัวสติมันก็มาครับถ้าเราคิดไม่ดีทำไม่ดีมันมาตัดเลย เราเรียกศีลสมาธิปัญญา มันรวมเป็นหนึ่งนะครับมาพร้อมๆกันนะครับ นะอันนี้คือปัญญานะครับนะทีนี้ถ้าตัว โพโพธิญาณล่ะครับญาณหลุดพ้นนะครับ ญาณหลุดพ้นก็คือการที่เรารู้เห็นทุกอย่างตามจริงนะ เห็นทุกอย่างตามจริงนะครับมันเกิดเพราะอะไรเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี มันดับเพราะอะไรเพราะอนัตตานะครับ มันไม่เกิดเพราะอะไรเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เขาเรียกว่าเห็นทุกอย่างตามจริง นะครับ แล้วก็ดับลงสู่ความ ไม่เป็นตัวไม่ไม่ไม่เป็นตน เห็นไหมครับ ไม่มีเรื่องใดค้างคาใจเป็นตัวเป็นตนค้างคาใจเลยเกิดแล้วก็ดับไปดับไปให้เราเห็นแจ้งอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าสุดท้ายเราเห็นตระหนักชัด นะครับไม่ต้องไปตามดูตามรู้เราก็เห็นนะครับตระหนักชัดนะครับว่าทุกอย่างมันเกิดแล้วก็ดับไป ตัวตนแท้จริงไม่มีไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใคร ไม่มีเรื่องราวใดไม่มีภพใดภูมิใดไม่มีสภาวะใด ที่จะเกาะที่จะยึดได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกโพธิญาณนะครับ เห็นตามจริงจนสิ้นยึด จนสิ้นหลงนะ จนเราไม่หลงกระโดดลงไปว่ายน้ำเห็นไหม สังสารวัฏนี้ ก็เหมือนกับแม่แม่น้ำ อันเชี่ยวกรากนะครับ กระแสน้ำนี่ไหล มนุษย์เนี่ยก็จะว่ายแหวกว่ายอยู่ในนั้นนะครับเรียกว่าหลง เป็นจริงเป็นจังเป็นยึดเป็นติดเป็นถือเป็นมั่นแม้ทั้งยึดถือในสภาวะจิตนะครับก็เรียกว่าหลงเหมือนกันนะครับ สภาวะจิตที่เราไปนั่งสร้างนั่งกระทำมันนั่นนะครับแท้จริงแล้วโพธิญาณจะมองเห็นทะลุนะครับเป็นมายาทั้งสิ้น เราไปสร้างมันขึ้นมาทั้งสิ้นเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เห็นไหมครับเพราะไม่มีเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีก็เรียกว่าเห็นทั้งสองด้านทั้งด้านเกิดและด้านไม่เกิดเห็นหมด เห็นไหมครับจนสิ้นยึดสิ้นยึดแม้กระทั่งผู้เห็นเห็นไหม ผู้ไปเห็นเนี่ยก็เรียกว่าจิตธาตุที่บริสุทธิ์เนี่ยไปเห็นตามจริง ก็ยังสิ้นยึดอีกนะครับ เพราะว่าผู้เห็นก็ยังเป็นมายาอีก เห็นไหมครับสวัสดีทุกท่านนะครับ นะผู้เห็นนี่ก็ยังเป็นมายาอีกนะครับ ยึดไม่ได้อีก เห็นไหมครับนี่เขาเรียกโพธิญาณ นะครับปัญญาคือแสงสว่างในโลกปัญญาคือ เขาเรียกว่าอะไรครับ คืออาวุธคู่กายศีลสมาธิปัญญาเมื่อมันรวมเป็นหนึ่งมันคืออาวุธคู่กายนะครับ ให้เราเดินอยู่ในโลกนี้อย่างไม่หลงก่อบาปสร้างกรรมอย่างไม่ สร้างเรื่องสร้างราวกับใครเห็นไหมครับให้เราอยู่แบบเหมือนน้ำที่กลิ้งบนใบบอนเนี่ยเขาเรียกว่าคนมีปัญญา นะครับจะตกไปในสภาวะใดแวดล้อมใด เราก็ไม่หลงเข้าไปกระทำผิด นะครับไม่ไป ต่อบาปต่อกรรมนะครับนี่เขาเรียกคนมีปัญญานะครับแต่โพธิญาณที่พาหลุดพ้นนี่นะครับคือเห็นทุกอย่างตามจริง นะครับคนละอย่างนะครับ ปัญญาคือใช้อยู่ในโลกนี้นะครับแต่โพธิญาณนี่คือ เห็นตามจริง พาเราอะไรครับ สิ้นหลงทั้งปวง นะสิ้นหลงในเรื่องราวในรูปธรรมในนามธรรม สิ้น ยึดในสภาวะปัญญาสิ้นยึดในความคิดสิ้นยึดในสภาวะจิต คือไม่หลงอะไรเลยคือเห็นตามจริงไปเลยนะครับ เห็นไหมแล้วก็แม่เห็นแม้ทั้ง ธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ก็คือจิตเนี่ยก็ยังเห็นตามจริงก็คือมันก็เป็นมายาเห็นไหม ยึดอะไรก็ไม่ได้ เห็นทะลุเข้าไปถึงนิพพานก็ไม่ได้มีจริง นะครับสุญญตาคำสมมุติเห็นชั้นภูมิเหล่านี้ก็ไม่ได้มีอยู่จริงนี่เขาเรียกว่าโพธิญาณนะครับเห็นตามจริงเห็นทะลุปูโป่งเห็นชัดแจ้งเห็นชัดเจนเนี่ยเขาเรียกโพธิญาณเห็นจนอะไรครับจนไม่มีตัวไปทุกข์เห็นไหมเห็นจนไม่มีนะครับการกระโดดลงไปในสังสารวัฏแล้วแหวกว่ายเหมือนมวลมนุษย์ เอาเป็นเอาเอาตายยึดติดยึดมั่น จะไม่มีนะครับ คนที่เห็นด้วยโพธิญาณนี่นะครับก็จะสบายนะครับอยู่ในโลกนี้สบายชิวๆนะครับ จะยากจะดีจะมีจะจนก็สบายชิวๆนะครับ ใช่ไหมแต่การใช้ชีวิตนี้ใช้ปัญญานะครับ ในการครองธาตุครองขันธ์นะบางคนบอกปัญญานี่จะพาหลุดพ้นมันไม่ไม่ใช่นะครับคนละส่วนนะ ปัญญานี่ใช้ชีวิตในโลกนี้ ถ้าย่อยลงไปอีกปัญญาคืออะไรคือการคิดดีทำดีพูดดี เจอคนด่าเราเรายังคิดดีกับเขาได้ เนี่ยเรียกคนมีปัญญาเพราะว่าหยุดก่อบาปก่อกรรมเห็นไหมครับไม่สร้างบาปสร้างกรรมเนี่ยเขาเรียกคนมีปัญญา นะเจอ คนหลอกลวงเนี่ยนะครับเราก็มีปัญญาที่จะทำเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือทำยังไงได้แล้วแต่เหตุการณ์เนี่ยเขาเรียกปัญญาเห็นไหมครับ โดยสรุปแล้วคือ ปัญญาจะไม่ทำให้เราก่อบาปสร้างกรรม ไม่ทำให้เราสร้างศัตรูเนี่ยเขาเรียกปัญญาทั้งนั้นนะครับพาเราเจริญขึ้นอยู่ในโลกนี้ยิ่งอยู่ยิ่งเจริญยิ่งอยู่ยิ่งเพื่อนฝูงเยอะแยะยิ่งอยู่ยิ่งมีบริวารบารมีเนี่ยเขาเรียกคนมีปัญญานะครับ แต่คนมี พระพระพุทธองค์ว่าให้พัฒนาปัญญาขึ้นไปสู่ความสูงสุดเห็นไหมครับ พราหมณ์นี่เขาเรียกว่ามีปัญญา ตถาคตบอกดีแต่ยังไม่พอต้องพัฒนาปัญญาขึ้นไปสู่ความสูงสุดคืออะไรครับโพธิญาณเห็นไหม นะครับนั้นในโลกนี้การทำดีคิดดีพูดดีก็ยังเป็นสิ่งชั่วคราวเห็นไหมก็ยังเป็นมายาเห็นไหมครับก็ยังยึดไม่ได้เห็นไหมครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่า พัฒนาขึ้นไปจนเห็นแจ้งเห็นจริง เห็นไหมนั้นคิดดีทำดีพูดดีที่เป็นปัญญาก็มายาเห็นไหมครับก็สิ่งชั่วคราวก็แล้วแล้วไปจับยึดไม่ได้เห็นไหมพัฒนาขึ้นไปเห็นทุกอย่างอย่างนี้นะครับ เรียกจากปัญญาพัฒนาขึ้นไปเป็นโพธิญาณคือ ญาณรู้ตื่นรู้แจ้ง นะเห็นตามจริง นะแต่คนเรามันหลงตรงไหนเยอะครับคนปฏิบัติธรรมจะหลงที่สภาวะเยอะ หลงกรอบ ตำราเขียนไว้นิพพานคืออย่างนี้ ทางเดินต้องมีความสงบ ต้องปฏิบัติเนี่ยเขาเรียก หลงนะครับนะ เพราะมันเป็นกรอบไหมครับต้องเอาธงทิ้งให้หมด ธงอย่าให้มีให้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 หมดนะครับ นะ ตถาคตดับธาตุดับขันธ์ไปสองพันเกือบสามพันปีนะครับ ภาษาประเทศภาษาไทย ตัวอักษรไทยเพิ่งจะมีเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับ เห็นไหมผ่านไป เกือบสองพันปี จึงมีภาษาเราเห็นไหมครับ ผ่านไปเป็นสองพันปีว่าหนึ่งพันปีจึงเข้าสู่ประเทศไทยนะสรุปคือสามพันปี ผ่านไปอีกเกือบพันปีครับหลังจากที่ตถาคต ดับธาตุดับขันธ์จึงมีพระคัมภีร์ให้ให้เรามาอ่านมาปฏิบัติคิดเอาเองนะครับทุกท่าน เห็นไหมดังนั้นสภาวะจิตทั้งหมดกรอบทั้งหมด นิพพานเอ่ยไม่ได้มีนะครับกรอบทั้งหมดที่เราคิดว่าต้องเดินอย่างนี้เป็นมรรคไปอย่างนี้ พาไปนิพพานนี่นะครับพาพ้นทุกข์ ไม่มีนะครับทุกท่านเห็นไหมอันนี้เขาเรียกโพธิญาณเห็นตามจริง เพราะการปฏิบัติจิตมันเป็นการสร้างสภาวะสร้างมายาขึ้นมานะครับ เห็นไหมต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จิตโล่งจิตโปร่งจิตใสจิตว่างจิตจิตจิตเนี่ยอันนั้นแหละครับคือกรอบทั้งสิ้นนะคือความ ยังไม่แตกฉานทั้งสิ้นนะครับ คือความไม่อิสระทั้งสิ้นนะ คือความยังทรมานอยู่ในการสร้างสภาวะทั้งสิ้นนะครับ และสภาวะก็เกิดดับเอาอะไรก็ไม่ได้อีกต่างหาก มันน่าเจ็บใจตรงนี้นะครับพร่ำเพียรพยายามศึกษาฝึกฝนตั้งนานสุดท้ายเอาอะไรก็ไม่ได้ เอาได้แต่ในสัญญาที่เอามาพูดในปัจจุบันแต่แท้จริงมันดับไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับคือโพธิญาณญาณที่กระจ่างแจ้งอย่างรู้ ตระหนักชัดทั้งหมดนะครับทั้งหมดที่เกิดต่อหน้า ซ้ายขวาบนล่างที่เกิดที่ใจ ก็ตระหนักชัดหมด ที่เกิดเป็นรูปธรรมนามธรรมก็ชัดหมดที่เกิดมาเป็นภาษาสมมุติก็ตระหนักชัดหมด ที่เกิดดำรงคงอยู่เป็นชั้นภูมิ อย่างไม่เที่ยงก็เห็นแจ้งตามจริงอย่างชัดหมดเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกโพธิญาณ เห็นไหม นั้นปัญญากับโพธิญาณคนละอย่างนะครับเราต้องพัฒนาปัญญาปัญญาคือความดีครับทุกท่าน ปัญญาคือการใช้ชีวิต นะ คิดดีทำดีพูดดีคนที่คิดดีทำดีพูดดีเขาเรียกว่าคนมีปัญญา คนที่คิดดีทำดีพูดดีเขาเรียกว่าคนมีศีล คนที่คิดดีทำดีพูดดีเขาเรียกว่าคนมีธรรม เห็นไหมครับแต่คน มีศีลมีธรรมไม่ได้แปลว่าหลุดพ้นนะครับ เห็นไหมแต่คนเห็นแจ้งตามจริงเขาเรียกโพธิญาณ อันนี้ต่างหากหลุดพ้น คิดดีทำดีพูดดีเขาก็รู้ว่าชั่วคราวเขาก็รู้ว่ามายา เขาก็รู้ว่ามันเป็นเหรียญคนละด้าน ใช่ไหมครับ เนี่ยเขาเรียกว่าโพธิญาณเห็นแจ้ง ไม่ยึดในการกระทำ เห็นไหมครับทำแล้วก็แล้วไป เห็นไหมคนมีโพธิญาณนะครับทะลุเข้าไปในสภาวะจิต คนหลงเยอะแยะครับเรื่องสภาวะจิตนะ แต่คนมีโพธิญาณ โพธิญาณคำสมมุตินะความหมายคือทะลุเข้าไปเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงนะครับ คำพูดนั้นจึงเรียกว่าโพธิญาณ นะครับเห็นตามจริงเห็นรูปตามจริงเห็นนามตามจริง เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะไปนั่งสร้างความสงบความสงบจึงมี เพราะเลิกนั่งสร้างความสงบความสงบจึงดับไปเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงดับไปเห็นไหมครับ เพราะการมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีขึ้นเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าเห็นตามจริง แล้วก็เห็นครับว่าการหลุดพ้นไม่ได้ไปอย่างนั้นนะครับ การหลุดพ้นคือการเห็นตามจริง สิ้นยึดสิ้นหลง เนี่ยหลุดพ้นนะครับ เห็นไหม นั่นพัฒนาขึ้นไปนะครับจากปัญญานะ นะครับ เนี่ยครับคือตอบคำถามนะครับสำหรับเพื่อนๆของเรานะครับที่ถามว่า ปัญญาคืออะไรนะครับ ตามนั้นนะครับที่อธิบายมาทั้งหมดนะครับนั่นคือปัญญานะครับ แล้วก็แถมให้นะครับแตกต่างจากโพธิญาณยังไงนะครับญาณหลุดพ้น คือหลุดคือเขาเรียกเห็นตามจริงเห็นแม้ทั้งจิตธาตุที่บริสุทธิ์นั้นนะครับก็ยังไม่เที่ยงนะครับ เห็นตามจริงเห็นอะไรเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามจริงแล้วเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นดับลงตามจริงผู้เห็นนั้นก็ดับตาม เห็นไหมครับ ผู้ไปเห็นนั้นก็ดับตาม นี่แหละครับเขาเรียกเห็นตามจริงสิ้นยึดแม้กระทั่งจิตธาตุที่บริสุทธิ์ เห็นไหมครับ เพราะคำว่าจิตธาตุที่บริสุทธิ์ก็ยังอยู่ในรูปนามครับรูปนามไม่ไม่เที่ยงเห็นไหมจิตที่บริสุทธิ์นั้นก็ไม่เที่ยงครับเพราะมันก็เป็นแค่มายา เห็นไหมครับถ้ามันเกิดขึ้นมานะมันเป็นมายา ถ้ามันดับลงไปมันไม่เป็นอะไรไม่มีตัวตนเห็นไหมจึงสิ้นยึดสิ้นอุปทาน เห็นไหมครับ ให้ดำรงอยู่อย่างนี้ด้วยโพธิญาณอย่างนี้นะครับ จนสิ้นยึดหมดเลย จนไม่ลงไปแหวกว่ายน้ำในมหาสมุทรแห่งสังสารวัฏเหมือนคนอื่นเขาเลย เห็นไหมแต่การเดินเท้าแต่ละก้าวนี่นะครับเดินด้วยปัญญา คิดดีทำดีพูดดีเขาเรียกคนมีปัญญา เห็นไหมครับคิดดีทำดีพูดดีไปไหนก็มีคนรักคนชอบ เชื่อไหมครับคนนี่โหชื่นชอบครับคนนั้นดีมากเลยพูดก็ดีดีคิดก็ดีทำก็ดีใจกว้างเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ไม่เอารัดไม่เอาเปรียบใครเปลี่ยนจากศัตรูให้เป็นมิตรได้เห็นไหม เนี่ยคนมีปัญญาอยู่ในโลกนี้ครับยิ่งเดินยิ่ง ทางเปิดทางกว้างกว้างออกนะครับไม่ใช่ยิ่งเดินยิ่งแคบ นะถ้าใครยิ่งเดินยิ่งแคบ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 อย่างนี้นะครับ คือคนที่ไม่มีปัญญา เดินแคบลงแคบลงนะยิ่งเดินยิ่งแคบลงแคบลงนะครับ ไม่มีปัญญานะครับอย่างนั้นนะใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรครับ ว่าเราคิดไม่ดี ใช่ไหมคิดดีเป็นบุคคลไปไม่ได้คิดดีทั้งหมดนะคนนี้คิดดีด้วยเขาดีกับเราเราดีกับเขา เขาดีกับเราเราดีกับเขานี่ไม่ใช่ว่าดีนะครับทุกท่าน คนพาลก็เป็นอย่างนั้น เคยเห็นโจรไหมโจรหรือขโมยมันก็รักกันนะโจรขโมยใช่ไหมครับโจรออกปล้นอย่างเงี้ยทีละสิบคนยี่สิบคนกลุ่มโจรก็รักกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าโจรมันก็ดีด้วยกันไงเขาอาจจะไปปล้นคนอื่นแต่เขาก็ดีกับกลุ่มเขาเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราเป็นอย่างนั้นนะครับคือเราก็ดีกับคนที่ดีกับเราเนี่ยไม่ได้ต่างจากโจรนะครับเห็นไหม ดังนั้นจึงไม่ใช่ นั้นถ้าเราดีเขาดีกับเราเราดีกับเขาเขาไม่ดีกับเราเราเราก็ร้ายกับเขา ก็ไม่ต่างจากโจรนะครับโจรก็เป็นอย่างนั้นเห็นไหมครับนั่นคำว่าคิดดีทำดีพูดดีคือ ต่อทุกคนเลยไม่แบ่งแยก เขาจะเกลียดเราช่างเขา นะครับ เราก็ยัง ยังเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิม เขาเกลียดเราเขาขาดตกบกพร่องตรงไหนเราก็ช่วยเขา เท่าที่ช่วยได้เหมือนเดิมแต่ในใจเราไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธไม่ได้แบ่งแยก เห็นไหมครับพร้อมเสมอที่จะให้ความช่วยเหลือให้คำชี้แนะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทางยิ่งเดินยิ่งเปิด นะครับไม่ได้ยิ่งเดินยิ่งแคบลงนะครับยิ่งเดินยิ่งเปิดกว้าง เนี่ยเขาเรียกคนมีปัญญา ถ้ายิ่งเดินยิ่งแคบลงตีบลงตันลงโอ้โหเดินยากเดินลำบาก นะครับจนถึงขนาด ขาดเงินหนึ่งร้อยบาทไม่มีใครสักคนช่วยเหลือเลยเนี่ยเห็นไหมแสดงว่าชีวิตเราที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นคนแคบใช่ไหมครับจนไม่มีใครช่วยเราเลย นะดังนั้นนะครับ ในสังสารวัฏ นะ รอยยิ้มการแบ่งปัน นะครับคือสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะครับ การช่วยเหลือไม่ได้แปลว่าเราทุ่มหมดหน้าตัดนะครับช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้เห็นไหมครับ ช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้เท่านั้นเองครับ มันหยดน้ำที่หยดในทะเลทรายเห็นไหมครับ ความชุ่มชื้นก็เกิดขึ้น เนี่ยคนมีปัญญานะครับ เห็นไหม แต่ว่าหลุดพ้นไม่ใช่ปัญญานะพัฒนาขึ้นไปอีกครับตถาคตบอกเลยนะ ศีลสมาธิปัญญาดีเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ไม่พอต้องพัฒนาขึ้นไป เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง เขาเรียกโพธิญาณเห็นรูปเห็นนามเห็นสภาวะจิตเป็นเรื่องมายาเห็นสภาวะจิตเป็นพยับแดดเห็นสภาวะจิตเป็นสิ่งเกิดดับ เห็นสภาวะจิตเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวไม่มีตนอย่างแท้จริง เห็นไหมครับ เมื่อสภาวะจิตเป็นสิ่ง นี่นะครับเขาเรียกว่าเห็นตามจริงสภาวะจิตเป็นอย่างนั้นปุ๊บชั้นภูมิก็เป็นอย่างนั้นเห็นไหมครับ ภูมิมนุษย์ก็เหมือนกันก็เกิดดับไม่เที่ยง ภูมิไหนภูมิไหนก็เกิดดับไม่เที่ยงเป็นมายาเท่านั้น นะครับ ภูมินามธรรมคือภูมิด้านจิตวิญญาณทั้งหลายแหละก็เหมือนกันนะครับเกิดดับไม่เที่ยง สิ้นยึดในสภาวะ สิ้นยึดในชั้นในชั้นภูมิ ไม่เอาถูกไม่เอาผิด และไม่หาทางพ้นทุกข์ด้วยนะครับการเห็นตามจริงนี้ แท้จริงแล้วเราไม่ต้องเดินไปที่ไหนเพื่อหาทางหลุดพ้นนะครับ แท้จริงแล้วเราแค่เราได้ยินได้ฟังความจริง เราก็หลุดพ้นแล้วนะครับแล้วก็เห็นตามจริงแล้ว แจ้งตามจบตามแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยครับคือสัจธรรมนะครับเนี่ยคือโพธิญาณ นั้นโพธิญาณไม่ได้อยู่ในตำรา ไม่ได้อยู่ในการปฏิบัติ ในการสร้างสภาวะนะครับโพธิญาณเกิดจากการที่เราเห็นทุกอย่างตามจริงได้ยินตามจริงเห็นใบไม้ร่วงหล่นเห็นใบไม้เขียวใบไม้เหลืองใบไม้หล่นใบไม้เหี่ยว เนี่ยเขาเรียกว่า ธรรมชาติแสดงธรรม ธรรมชาติแสดงธรรมเนี่ยนะครับลายล้อมเรา ฝนตกลงมาเดี๋ยวฝนก็หยุด ใช่ไหมครับ ฝนก็หยุดตก เช้ามาเดี๋ยวก็เที่ยงเดี๋ยวก็เย็นเนี่ยธรรมชาติแสดงธรรม เกิดดับไม่เที่ยงยึดไม่ได้เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกธรรมชาติแสดงธรรม เห็นไหมครับ ซื้อรถยนต์มาคันนึงขี่ไปขี่มาเดี๋ยวก็พัง <laughs> เนี่ยนะครับคือสัจธรรมเกิดดับหมดนะครับ อ้าวทำไมถึงมีเงินซื้อรถก็มีบุญกุศลสร้างมา อ้าวทำไมวันนี้ไม่มีเงินซ่อมรถก็บุญกุศลที่สร้างมามันจะหมด เนี่ยเขาเรียกว่ารู้เห็นตามจริง นะครับ สิ้นสงสัยหมดสิ้นความสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา สิ้นยึด ในธาตุในขันธ์ เห็นไหมครับ ไม่ลังเลสงสัยในธาตุในขันธ์ว่าเป็นเราหรือไม่เป็นเรา ไม่ลังเลสงสัยในคำว่าจิตว่าจะไปนิพพานหรือจะไปเวียนว่ายสิ้นหมดเลยเขาเรียกว่าโพธิญาณ แจ้งชัดเจนตลอดเวลา นะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่าหลุดพ้นนะครับจริงๆแล้วหลุดพ้นไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับทุกท่าน เห็นตามจริง ส่วนปัญญาคือ เครื่องครองธาตุครองขันธ์ คู่กายคืออาวุธคู่กายคือศีลสมาธิปัญญามันรวมเป็นหนึ่งมันมาพร้อมกัน นะครับมันมาพร้อมกันทำงานพร้อมกันมีคนด่าเราปุ๊บศีลสมาธิปัญญามันจะทำงานพร้อมกันปั๊บเปลี่ยนจากหอกดาบเป็นดอกไม้เนี่ย ทำงานพร้อมกันเห็นไหมครับ ความคิดจะเปลี่ยนไปเป็นด้านขาวด้านสว่างเขาเรียกปัญญา แต่ก็ไม่ยึดเพราะเรามีพัฒนาขึ้นไปเป็นโพธิญาณเห็นไหมก็สิ้นยึดในปัญญา เห็นไหมครับ นั้นปัญญาก็เป็นเพียงเครื่องมือ เห็นไหมทุกอย่างก็แค่ชั่วคราวแค่ผ่านไปแค่ผ่านมาแค่ผ่านไป เท่านั้นเองนะครับ เห็นไหม นะดังนั้นก็ขอให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนของเราทุกคนนะครับ ยิ่งมายิ่งกระจ่างแจ้งยิ่งมายิ่งชัดเจน ปมใดปัญหาใดที่ทำให้จิตใจเรายัง วิตกวิจัยวิจารณ์ยังคิดกังวลอะไรอยู่นะครับ ก็ถามเข้ามาได้นะครับ ถามเข้าเข้ามาได้นะตอบให้ได้หมดนะครับ นะทุกวันนี้ตอบให้ได้หมดนะครับถามมาเถอะนะครับ ไม่ว่าจะคำถามแบบไหนนะครับ อธิบายได้ชี้แจงได้นะครับ ส่องทางสว่างให้ได้เปิดตาให้ได้นะครับเพราะว่า คนพูดมันเห็นหมดแล้ว มันก็เลยได้นะครับทุกท่านพูดได้หมดนะครับ นะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเจอตัวเป็นๆนะครับก็มาวันที่ยี่สิบหกนะครับ เพราะนั้นจะมีอะไรดีๆเยอะนะครับ มาที่นี่ ก็จะไม่เหมือนกับที่เรานั่งฟังในไลฟ์สดนะครับ มาเจอกันนะครับ มาหลายๆอย่างนะครับนะแล้วก็จบปิดท้ายด้วยสัจธรรมนะครับ สัจธรรมนะ แล้วก็จะมีข้าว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 ต้มนะครับอร่อยมากนะครับวันนี้ผมลองชิมดูอร่อยอร่อยนะครับ นะ รสชาตินี่สุดยอดนะครับ กินแล้วไม่เบื่อกินได้เรื่อยๆเลยครับข้าวต้มที่สูตรขอมนะครับ กรรมวิธีนี้ก็ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับใส่ใจนิดนึงแต่คุ้มค่าครับเพราะออกมานี่แบบ อร่อยสมคำล่ำลือนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองชิมก็มานะครับจะมีในวันงานนะครับมาชิมได้เต็มที่ จะเป็นซุ้มๆนะครับซุ้มอาหารซุ้มโลคยาซุ้มข้าวต้มซุ้มดอกต้นไม้ซุ้มสัจธรรม ซุ้ม ลำนะก็จะมีนางลำนะครับรอบนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นซุ้มนะครับ จัดเรียงไว้ นะ โอเคนะครับทุกท่านสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ จากแดนอีสานใต้นะครับก็ขอยุติการแบ่งปันสัจธรรมนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในโอกาสต่อไปนะสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีนะครับ